ข้อความนี้คุณต้องดูอย่างจริงจังฮะเพราะว่าซีเรียสมาก
ครับ ครับ
หมอต้องคะปีหน้ายังมีรายการอยู่ไหมคะ
กล้องไม่เป็นเลยถ้ากล้องมันต้อง กล้องมันต้องขยับมาอีกนิดนึงนะ
ไม่ไม่ต้องแล้ว
นะไม่ทันแล้ว
กล้องอย่าว่าแต่กล้องก็ลุ้น
กล้องก็ลุ้นกล้องบอกแล้วกูจะอยู่ไหมเนี่ยโอ้ยังอยู่ฮะ
ครับผม
ราชินีถือไม้เท้าเมื่อกี้เนี่ยถ้าจังหวะมาปุ๊บตึ้นตึ้นตึ้นกล้องกล้องซูมฟึบเข้ามาที่ตา
คุณรู้ได้ไงราชินีถือไม้เท้าเขาอาจจะเอาอาจารย์สุภัคยามาแทนคุณก็ได้
รับ นะครับ แต่อาจารย์ อาจารย์เขาเห็นพอแล้ว นะ นะเอาใหม่เทคใหม่ตึงตึงตึงใหม่เนาะ
ก็
เดี๋ยวจะจับให้มา
หมอ หมอต้องคะจะยังมีรายการอยู่ไหมคะ
ครับ ฮะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ยังมีอยู่ <laughs> เออมันต้องรับอย่างนี้นะ
ปรากฏอาทิตย์หน้าพี่ต่อพงมา
บอส
เออพี่จำเป็นจริงๆ
พี่จำเป็นพี่จำเป็นพี่ต้องลดคอแล้ว
อันนี้ตั้งแต่ช่วงช่วง
นานๆเห็นตัวเอง
เอ่อปลายปลายปีที่แล้วปลายปีที่แล้วนะฮะ
ปีที่แล้วปลายปีที่แล้ว
ปลายปีที่แล้วนะ
ก็หนึ่งปีเต็มเต็ม
เออ หนึ่งปีเต็มเต็ม
ตอนนั้นเก้าสู่ปีที่แปดเจ็ดเก้าแปด
เออ เออ
อ่าเจ็ดปีเต็มไปละ
เออนะฮะ
อ่าเพราะว่าเสื้อตัวที่ผมใส่เนี่ยจำได้ว่าเป็นวัน
ช่วงเดือนธันวาช่วงตอนตอน
อ่าเป็นเป็นปั่นเพื่อพ่อนะ
เออ
Life for Dad นะ
เอ่อช่วงธันวาตอนนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
เออนะฮะก็นับได้ว่าประมาณปีกว่าๆนะครับผมปีกว่าๆนะครับรอด
อือฮึ รอดรอด
<laughs> รอด โอ้สุดยอดมากนะครับโอ้ไม่น่าเชื่อครับผม
เราเราผ่านเราผ่านช่วงที่อดอยากโดนดึงเวลา สารพัดอย่างมาเยอะแล้ว
ครับผมนะครับ
นะครับแต่เรายังอยู่ได้
เออ แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยนะฮะนี่ต้องขอบคุณแฟนๆนะฮะหลายๆคนเลยนะฮะที่แบบว่า
ครับผม
คือช่วงหลังๆเนี่ยนะครับเหมือนเหมือนคุณรู้อะ
ครับ
ว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่เปิดมาดูเนี่ยรายการมันไม่รอดแน่เว้ยปรากฏถึงเวลาในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมานี่มันมัน
อืม
มันกระโดดพอสมควร
ครับ
ผมว่าโดยหลังๆช่วงที่คุณเริ่มมีคนเชิญไปออกสื่อ
อาจจะเป็น นะครับ ออกสื่อ นะครับผม
นะฮะ
แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเขาสงสารไงอย่างที่บอกเมื่อก่อนเฮ้ยทำไมเธอออกสื่อทำไมหมอต้องไม่ออกเพลินเป็นคนอ่านหนังสือ
ทำไมเมื่อก่อนไม่ออก
อ่านสื่อพระธรรมเขาอ่านหนังสือพระธรรมฝ่ามือยูไล
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เข้าใจทำไมคนเชิญถึงไม่ค่อยกล้าออก
คือคือคือผมเป็นคนอย่างหนึ่งคือถ้าผมไม่พร้อมไม่ว่าสื่อจะดังจะดียังไงผมก็ไม่มั่นใจผมก็จะไม่ออกผมกลัวว่าออกไปพูดแล้วผมเสีย
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งผมพร้อม
อ่า
ผมก็จะออกในวันที่ผมออกผมพร้อมผมถึงออกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า อ่า อ่า
พร้อมจะเล่าพร้อมจะลำดับเรื่องราว
อ่า
ไม่ใช่ออกก่อนเดี๋ยวตอบยังไงช่างมันผมก็ไม่คิดอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวกลัวตัวเองไปแป๊กเหมือนกัน
อ่า เออนะฮะ
นะครับก็ก็เอาว่ารอดเพอเลยออกเรารอด
ใช่แล้วนะครับ
ก็เลยขอบคุณสื่อทุกสื่อนะฮะ
คุณไปไหนมาบ้างคุณพอจำได้บ้างไหม
ก็ม
ในในในช่วงขวบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ี มีวูดดี้นะครับตื่นมาคุย
ตื่นมาคุยอ่า
มีมูไนท์ที่ทำให้ผมมาอีก step หนึ่งเลยสองครั้ง
อ่า
นะครั้งครั้งแรกเป็นแขกรับเชิญคุณวิว
อืม
ครั้งที่สอง ไปเป็นเทปส่วนตัวของเราเองเลย
อืม
แล้วก็มีล่าสุดไปเมืองไทยรายวัน
อืม
แล้วก็ มีอมรินทร์
อืม
เป็น แล้วก็อะไรอีกวะกรุงเทพธุรกิจ
กรุงเทพธุรกิจอ่า
นะฮะ อมรินทร์นี่กำลังจะ on air จะกำลังจะออกอากาศ
อ่า
น่าจะเป็นเว็บนะฮะ
ช่วงต้นช่วงต้นต้นปี
ผมไม่รู้เขาบอกว่าเดือนธันวาผมก็ไม่ได้ตามอะไรเขาเนี่ย
นะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะในในช่วง <coughs> ขวบปีที่ผ่านมาเนี่ยพอ พอออกสื่อไปก็ต้องยอมรับครับว่ามันมีแฟนรายการหลายๆท่านที่เป็นแฟนรายการใหม่ๆอืม
แล้วก็มีหนังสืออีกเล่มหนึ่ง จัดอันดับให้เป็นเน็ตไอดอล
อืม
พอจัดเสร็จปุ๊บเขาเจ๊งเลย
ครับ
ครับ
ไม่เกี่ยว
ครับผม
ครับโอ้นี่มูนไนท์เสียวๆแล้ว รายการมูนไนท์เสียวๆแล้วนะไม่คืออย่างงี้คือผมจะบอกว่า คือในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้มันมีแฟนรายการใหม่ๆค่อนข้างเยอะ
ครับผม
แล้วพอมีแฟนรายการใหม่ๆค่อนข้างเยอะ พอเข้ามาดูรายการปุ๊บ พอเข้าไปติดตามเพจหมอต้องปุ๊บ
อืม
แล้วคุณก็จะเกิดคำถามว่า เฮ้ยจริงๆทำไมรายการมันเฮฮาวะรายการดูดวงมันต้องเฮฮาเหรอ
เอออะไรอย่างนั้น คือเราวัยรุ่นนะฮะเราเป็น
เออ
entertainment horoscope คือเราไม่จำเป็น ต้องเขาเรียกว่าต้องทำให้มันดูซีเรียสแต่ว่าเราก็ให้ทุกคนได้ความสบายใจกลับไป
เออ เออ
นั่นเป็นคอนเซปต์ของเรานะฮะ
นะเพราะฉะนั้นจะได้เข้าจิตเข้าใจกันนะฮะอันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณแฟนๆเราจะพูดย้ำบ่อยหน่อยเพราะว่า
ครับ
ในคลิปในรายการวันนี้นะครับนอกเหนือไปจากที่คุณติดตามผ่านทาง ทรูวิชั่น แล้วเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงทาง Facebook ซึ่งไลฟ์อยู่ตอนนี้เนี่ยเอ่อเราก็จะอาจจะนำไปลง YouTube ด้วย
ครับ
นะครับผมเพราะว่าเป็นจุดที่โอเคเป็นเสมือนว่าเป็นรวบรวมทั้งหมดนะครับในช่วงปลายปีนี่แหละนะฮะของ
ครับแล้วหลายคนบอกว่าหมอต้องเมื่อไหร่จะพูดเรื่องต่อเนื่องบางคนดูหลายรายการมาจะดูสัมภาษณ์
อืม อืม
เอ่อผมมีไอเดียว่าเพลินผมมีเรื่องต้องพูดกับอีกบางรายการ
อืม
ไปต่อเนื่องกันเองนะครับ
อืม
อาจจะไปฟังต่อเนื่อง
อืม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 
นะฮะ เดี๋ยวรายการเราให้มาเป็นการพูดคุยสนุกๆดีกว่า
ใช่แล้วนะครับผมนะฮะตามนี้นะฮะอ่ะเอาล่ะนะครับนะฮะนี่คือไอตัวช่องทางติดต่อหมอต้องนี่คือการติดต่อนอกรอบนะครับนะฮะเอ่อคำถามที่ผมว่าหลายคนคงรู้อะอยากอยากรู้เหมือนกันบางคนอาจบางคนยังมาถึงวันนี้ยังไม่รู้เลย
ครับ ครับ ครับผม
ปกติคุณดูดวงนอกคุณคิดคิด ค่าร่วมบุญเท่าไหร่ยังไงบอกได้ไหม
ได้
เออ
คือผมเนี่ยนอกจากว่าช่วงหลังคนเยอะผมไม่ต้องการแต่งตัวไปไหนแล้วผมก็อาจจะเขาเรียกว่าพัฒนาการของเราทำให้เรามีดีพอ
อืม
ไม่ต้องคุณไม่ต้องมาหาผมนะรถติด
อืม
นะหากันไปมัวแต่บอกทางกันไปโทรมา
เพื่อความสะดวก อืม
แล้วนัดคิวนี่ขนาดนัดคิวโทรมาห้าร้อยบาท
อืม
บอกตรงๆนะปีใหม่แล้วเนี่ย
อืม
อยากจะขึ้นอีกร้อยหนึ่งเป็นหกร้อยแต่คิวกูไปพฤษภาแล้ว
อืม
<laughs> ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้จะขึ้นยังไง
ไม่รู้ขึ้นยังไง
เออ
ก็เลยยังไม่ขึ้นแล้วกัน
เออ
ก็แค่ห้าร้อยบาทนะครับก็ถามไม่ได้ดูเร็วเหมือนในรายการก็ถามพูดคุยกันอ่ะขอวันเดือนปีเกิดตั้งดวงดูหรือพูดเรื่องสิ่งที่ลี้ลับบ้างบางอย่างก็ปรึกษากันได้
เออ กระบวนการง่ายๆก็คือว่าอ่ะพอเสร็จสรรพคุณช่องทางการติดต่อใช่ไหม
ครับ
เอ่อหรือใครที่มีเลขบัญชีของหมอต้องอยู่แล้ว
อ่าครับ
นะครับผมนะฮะโดยเป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยก็ โอนโอนไปที่เลขบัญชี
โอนมาปุ๊บรอคิวเลยฮะแล้วผมก็ตอบคิวกลับไปง่ายมากแล้วก็ถึงเวลานัดก็
รอคิวเลย เออนะอันนี้ง่ายมาก ถ้ายังไม่มีเลขบัญชีล่ะ
ก็บอกว่าต้องการดูดวงส่วนต้องการดูดวงค่ะเดี๋ยวผมจะให้กติกาไปมันยาวมากแต่ผมจะบอกข้อให้คุณอ่านไปตามนั้นเหมือนกับให้เขาเรียกให้สารบัญมา
อ่า อ่า ซึ่งในข้อต่างๆเหล่านั้นคุณจะเคลียร์มากเลย
เคลียร์โคตรเคลียร์เลย
คุณอ่านคุณเคลียร์มากนะฮะคุณเคลียร์มากเพราะมันจะมี ห้าหก ข้อที่ list อยู่ในนั้น
เคลียร์ตั้งแต่โจหัวแล้วเพราะผมเป็นคนโจหัวว่า รอคิวนานนะครับตอนนี้ถึงเดือนไหนแล้วก็บอกกติกา
อืม นะฮะ
นะฮะ
อ่าทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ นัดดูดวงเจอตัวปกติคุณรับหรือเปล่า
อ่า คือรับแต่ว่าข้อหนึ่งคิวนานข้อสองจะแพงกว่าเดิมถามว่าทำไมเพราะว่าอันนี้ขอพูดตรงๆนะฮะว่าเราสองคนเนี่ยรวมถึงคุณเยสด้วย
อืม
เวลาไปโชว์ตัวที่ไหนเรามีค่าตัวนะครับ
เออ
จะติดต่อเราสองคนไปออกงานพร้อมกันก็ได้แต่ว่าปกติเนี่ย
ก็คือเป็น rate rate ของค่าตัวนะครับ
เรา เป็น rate rate ของการรับเช่นเราไปถ่ายโฆษณาเราไปออกงานสินค้า
อืม อืม
มันเป็น rate แต่ทีนี้ คุณไม่ใช่สินค้าเนี่ยเราก็คงไม่คิดแบบหลายหมื่นเหมือนสินค้า
อ่าใช่
เราก็ดูตามความเหมาะสมแต่ก็ต้องมีค่าตัวเช่นมาหนึ่งท่าน
อืม
อาจจะต้องมีสมมุตินะนี่สมมุตินะ
อืม
อ่าคุณมาหาผมมาเจอตัวมาหาผมอาจจะห้าพันผมไปหาคุณอาจจะหมื่นหนึ่งนี้มันต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าในวงการเราสองคนก็ถือว่า
อืม อืม อืม
เป็นเซเลบแล้วเนาะ
แล้วไม่โหไม่แล้วโหเซเลบ
เซเลบเนาะเซเลบ
ไม่คืออย่างนี้คือทุกเอ่อมันมีค่าใช้จ่ายอันนี้ก็พูดตามตามตรงแต่ว่า
ครับ ใช่
โดยหลักๆเนี่ยคือมันมันไม่ได้จุดที่เหลือบ่ากว่าแรงหากท่านต้องการจริงๆอันนี้ก็พูดกันตรงๆเออนะอันนี้ทำความเข้าใจกันตรงนี้
ใช่ คือถ้าท่านไม่มีเงินก็ห้าร้อยก็ดูได้เท่ากันนะครับ ส่วน คนที่ติดต่อมาเยอะมากเหมือนกันนะครับแล้วโดยมากจะทำแบบนี้นะแนะนำ
อืม
คือจะติดต่อมาดูฮวงจุ้ย
อืม
แล้วก็ดูดวงไปด้วยเช่นผมดูฮวงจุ้ยถ้าเป็นบ้านธรรมดาบอกราคานะผมคิดหมื่นห้าเองนะ
อืม
บ้านประมาณกี่วาถ้าไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยผมจะดูดูดูแล้วก็คิดแค่หมื่นห้า
อืม
แล้วระหว่างนั้นสมมติหมื่นห้าจบดูฮวงจุ้ยคุณมีอยากจะดูดวงสักคนสองคนก็อีกคนละห้าร้อยเอง
อืม อืม
ผมจะคิดผมออกมาผมถือว่าออกมาแล้วไง
อืม
อ่าหรือบางคนบอกอยากได้ยันก็ จ่ายกันเป็น เป็นก้อนๆไปยันเท่าไหร่ดูดวงเท่าไหร่ฮวงจุ้ยเท่าไหร่ประมาณนั้น
อืม อืมแต่หากคุณอยากได้ยันฟรีเข้าไป Facebook
ก็ไปก๊อป Facebook ก๊อปได้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็เขียนเป็นลายมือก็คิดตังค์อ่ะ
เออ เออนะ
นะฮะ
ทำความเข้าใจตรงนี้
แล้วก็ต่างจังหวัดถ้าเป็นโรงงานจะจะคิดแพงตามพื้นที่นะฮะแต่ถ้าเกิดแล้วเบอร์โทรศัพท์ผมก็เปลี่ยนด้วยก็ไม่แพงก็หลักพันนะฮะจนไม่ถึงหลักหมื่นอ่ะ
อืม อืม อืม
ก็มีความสามารถด้านนี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไปต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะต้องมีค่าเหมือนเหมือนเหมือนปกติก็คือมีค่าไปต่างจังหวัดด้วย
อืม
นะฮะเท่านั้นเอง
นะ ก็เอ่อทุกอย่างเนี่ยคุณก็ติดต่อได้คือในเวลารายการปกติอะเราไม่พูดนะฮะ
ใช่ อืม
เพราะไม่ค่อยพูดใช้คำนี้ดีกว่าเพราะมันเพราะมันไม่มีมันแทบจะไม่มีเวลาพูดในแต่ละวันมันดวงมันส่งมาค่อนข้างเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ย
ผมไม่เคยบอก ใช่
ไม่ใช่ค่อนข้างเยอะมากมันเยอะจริงๆ
คือหลายคนบอกว่าเอ๊ะ
เออมันก็เลยเวลาจำกัด
ทำไมคิวเยอะจริงๆฮะผมพูดเลยว่าคิวผมไปวันที่ยี่สิบหกเมษาแล้วนะครับแล้วก็อาจจะเกินกว่านั้นนะจำไม่ได้
อืม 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 อืม
แล้วก็คิวดูดวงฮวงจุ้ยทุกอย่างรอนานมากงั้นผมก็เป็นคนแฟร์ๆนะบอกเลยว่ามันรอนานทุกคนติดต่อผมได้ทั่วถึงหมดแหละแต่มันนาน
อืม
บางคนลืมคิวในโทรศัพท์ผมก็กลับไปดูให้แต่บางคนแบบนัดแล้วไม่มาอย่างนี้บางทีผมก็แอบชอบใจนะได้พัก
อืม อืม
อย่างวันนี้มีนัดหนึ่งแล้วเขาลืมแล้ว
ลืมเขาลืม
แล้วผมเขาไม่ได้ไม่มานะเขาลืมแล้วเขาก็ขอโทษ
อืม
ผมดีใจมากเลยอะที่เขาลืม
เพราะได้พัก
<laughs> เพราะผม ผมได้กินกาแฟได้กินข้าว
เออนะ
เออ
เออเพราะว่าวันวันหนึ่งนี่ก็มันเป็นร่วมสิบคนอยู่
โอ้ถ้าใครไม่เป็นต้องจิตไม่รู้หรอกครับว่า
นะครับ
คิวมันแน่นจนปวดหัวจริงๆนะฮะ
เออคุณต้องปรับตัวดีๆนะเพราะว่ามันจะเป็นช่วง
ใช่
timing ที่แบบนึกออกมันจะเหนื่อยมากพอสมควร
ใช่ แล้วปีหน้าเนี่ยผมมีโปรเจกต์ใหญ่ของส่วนตัวที่เกี่ยวกับบุญอีกก็จะหนักเข้าไปอีก
อืม นะฮะ
นะ
อ่ะเพราะฉะนั้นจะได้เข้าจิตเข้าใจกันนะครับอ่ะพูดถึงโปรเจกต์บุญกันนะฮะในเอ่ออีกหนึ่งโปรเจกต์บุญที่เราจะต้องพูดถึงกันนั่นก็คือเป็นเป็นทัวร์บุญ
ทัวร์บุญห้าวัด
คือเป็นการทัวร์บุญห้าวัดนะฮะของของทางหมอต้องอ่ะเชิญนิดนึง
คืออย่างนี้โปรเจกต์นี้มันเริ่มมาจากว่าทุกคนอยากเจอตัวเรา
อืม
ผมมันไม่ใช่คนเจอยากนะครับแต่ว่าเป็นคนที่ไม่มีเวลาเจอมากกว่าเพราะวันหนึ่งเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันเนี่ย
อืม อืม ครับ
แต่ว่าเราจะไป เราไปเจอคนมากถูกไหมมันไม่มีเวลาเจอใครเราก็เลยเลือกสักวันหนึ่ง
อืม อืม
มาทำบุญกันดีกว่าห้าวัด
อืมครับ
เลือกวันนี้มาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ จองคิวมาเจอก็เหมือนซื้อทัวร์ก็มีอาหารการกินอย่างดีทัวร์ประมาณ
ฮะ
สองพันเก้าร้อย บาท
ฮะ
นะฮะก็เรียกว่าเอออยู่กับผมทั้งวัน
อืม
นะฮะเราก็เลยเกิดทัวร์นี้ขึ้นมา
ครับ
ตอนทัวร์แรกเนี่ยใครมาทัวร์มีของที่ระลึกให้อย่างในภาพเนี่ยได้เทวนาฏราชแล้วก็ได้ยันมงคลจักรวาลฉบับที่ผมไปก๊อปปี้ die-cut มาอย่างดีและจานหลังให้ด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมตอนนั้นคุณจำได้ไหมว่าคุณเอ่อทัวร์นี่รับกี่คน
ตอนแรกตั้งใจจะรับสี่สิบ
ปรากฏว่า
ล้นรถเลย
ครับครับครับผม
ทีมงานนี้ต้องสละบางคนนั่งรถตู้ตามไปคันเนี่ย
ครับ ครับผม
คือห้าสิบตอนแรกผมกล่าวว่ารับสี่สิบทีมงานห้าตอนนี้กลายเป็นว่ามามาห้าสิบทีมงานรถตู้
ครับ
นะครับแล้วยืนเอาซะส่วนใหญ่
ครับผม
อย่างกับรถเมล์
เออ
นะชิดในเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็เลยเป็นที่มาทีนี้เราก็เลยล่องเรือไปทำบุญเพื่อทำความรู้จักและบอกเคล็ดลับบอกวิธีการไหว้เด่นๆเผื่อใครไป
อืม อืม
วัดที่ผมไปเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นวัดที่อ่าพี่อ่าเขาเรียกว่าอะไรหายากเป็นวัดของท่องเที่ยวของทางอัมพวาอยู่แล้ว
อืม ครับ
คุณสามารถที่จะไปอัมพวาหรือไปราชบุรีแล้วไปซื้อทัวร์วัดอย่างนี้ได้อยู่แล้วนะครับ
อืม
ทุกๆวัดล้วนแต่มีดีของตัวเองอันนี้เป็นทิปนะฮะทุกคนก็อุดหนุนเสื้อผมนะฮะ
อืม
ที่ผมไม่รู้จะขายใคร
อืม
<laughs> เอาเล่นนะฮะก็ ก็ไปห้าวัดทั้งหมดดีๆทั้งนั้นเลยสรุปง่ายๆทีนี้ผมประชาสัมพันธ์นิดนึงอันนี้วัดบางกุ้งนะฮะ
ครับผม อืม อืม อืม
อ่าก็ไปวัดนี้จะเป็น ที่ตั้งค่ายเก่าของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วย
อืม ครับ
นะฮะ อ่าทีนี้ผมผมบอกนิดนึงว่า จากวันนั้นน่ะวันที่เราไปห้าวัดจะถึงวันนี้ทุกคนก็อยากจะเจอผมอีก
อืม อืม
นะที่ทางบกทางน้ำบางคนกลัว
อืม
ผมพูดเลยนะฮะวันที่ห้า
อืม
กุมภา
อืม
ผมเตรียมเปิดจองทริปแบบที่สอง
อืม อืม
แล้วทางบก
ทางบกนะ
นะฮะทางบก
นะฮะ
ไปทางทางเมืองกาญ
อืม
อ่าจะบอกว่าทริปนี้มันพิเศษตรงไหนรู้ไหม
อืม
มันพิเศษตรงนี้ว่า ร้านอาหารเมนูอาหารวัด
อืม อืม อืม
มื้อเช้ามื้อเย็นผมเป็นคน set up หมด
พูดง่ายๆก็คือว่าคุณจะไม่ได้มาในรูปแบบของไม่ได้รู้สึกเหมือนมาทิมาทัวร์
ครับเหมือน
เออเหมือนกับหมอต้องพาไป
ถูก
ถูก
เพราะว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่ผมไปเนี่ยคือวัดที่ผมชอบพาพาเพื่อนๆพาคนที่
เออ อืม
แย่จริงๆเนี่ยไปแก้คุณไสยไปอยู่แล้ว
อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเอาความรู้ของผมทั้งหมดเนี่ย
อืม
มาให้เลย
อืม
นะครับแต่ส่วนเดี๋ยวจะมาจองอะไรเดี๋ยวคุณติดตามทางเฟซไลฟ์เอาผมยังไม่พูดตอนนี้
อืม นะครับผมนะแต่หลักๆเพื่อให้คุณเอ่อล็อกคร่าวๆไว้ก่อน
นะครับ นะฮะ อ่ามีแน่มีแน่เดือนกุมภาพันธ์มีแน่มีก่อนที่เราจะไปทำบุญใหญ่กันที่หอระฆัง
อ่า อืม
นะครับ
นะครับผมนะฮะทำความเข้าใจกันตรงนี้นะครับผมนะฮะ
นะฮะ
คืออันนี้เราให้คุณได้ดูบรรยากาศ เพราะว่าคุณจะได้รู้ว่าโอ้โอเค ก็คือการไปทัวร์บุญเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นสไตล์นี้แหละ
ใช่
นะครับผม
คือคือผมไปแบบบ้านๆไปแบบพี่น้องไปแบบไม่มานั่งแอคอาร์ต
อืม
นะครับถ่ายรูปอะไรได้หมดเดินคุยกันอะไรได้หมด
ครับ
นะฮะแต่ว่าคนเยอะก็อาจจะค่อยๆคุยไม่งั้นมันก็เหนื่อยอะ
อืม เหนื่อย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 กี่คันรถฮะเที่ยวนี้
คอแหบ เที่ยวนี้ตั้งใจไว้ว่าสักสองบัส
<laughs> เออเหมือนเดิม
อ่าเที่ยวแรกบัสเดียวบัสใหญ่แต่คราวนี้สองบัส
อ่า อ่า อ่า
ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ไม่อยู่ยังไงเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าทริปนี้ผมเป็นคนดูแลทั้งหมด
อืม ครับ
ในเรื่องของอย่างที่บอก
อ่านะเพราะฉะนั้น
นะคือเป็นทริปไลฟ์สไตล์หมอต้อง
เพราะฉะนั้นก็ไลฟ์สไตล์ก็จะเป็นเป็นดูเป็นไลฟ์สไตล์ของหมอต้องหน่อยนะฮะ
ครับ
อันนี้เรามาให้ดูกันนะครับผม เพราะเพราะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้หลายคนอ่ะอยากจะ มีบรรยากาศแบบนี้แหละ แต่เราโอกาสไม่ค่อยมีจริงๆนะเพราะโดยเวลาโดยอะไรทั้งหลายแหละ
ครับ
แต่ก็แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นในช่วงในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกครั้งหนึ่งในช่วงตอนต้นเดือนกุมภานะฮะอย่างที่หมอต้องบอกกล่าวไปนะฮะ
ครับผม
อ่ะ เอาละนะครับ เอ่อ เบรกนี้ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะฮะ ตอนนี้
นี่แค่พูดก็เหนื่อยแล้วนะ
เหนื่อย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 
เออ
นะฮะ ตอนนี้เนี่ย ผมจะเปิดรับคำถามละนะครับ
เราเรา
เออให้เวลาสั้นๆเลย แค่
เราจะเปิดรับทางไหนดีอะ
สี่นาที เอส เอ็ม เอส แหละ ได้ไหมเปิดได้ป่ะ
เอส เอ็ม เอสหรือเฟซให้เลือก
เอส เอ็ม เอส ดีกว่า ได้ป่ะ ได้ใช่ไหม
ได้ได้
อ่ะ สำหรับคนที่จะดูดวงนะครับ ตอนนี้คนที่ติดตามอยู่ทางไลฟ์นะครับนะคนที่จะดูดวงนะครับ ผมทางไลฟ์นะครับ คุณส่งคำถามเข้ามานะครับ ที่ เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะครับ ย้ำนะครับ ถ้าคุณดูผ่านทาง ทรูวิชั่น ตอนนี้ หรือทาง Super บันเทิง มันเป็นเทปรายการ คุณไม่ต้องส่งมา แต่สำหรับคนที่ติดตามผ่านทางเฟซต้องจิตติดจรวดนะฮะ มันจะเป็นไลฟ์อยู่ คุณส่งคำถาม
มีคนส่งมาแล้ว
คุณส่งคำถามเข้ามานะฮะที่ สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดแปดเจ็ด ผมให้เวลาคุณส่งนะครับ แค่ สี่ นาทีเท่านั้นนะครับ เหตุผลเป็นเพราะว่าเราตั้งใจว่าจะดูดวงในช่วงเบรกสุดท้าย
ครับ
นะครับ เราจะดูให้แค่ในช่วงเบรกสุดท้ายเท่านั้นนะครับ เพื่อที่สำหรับคนที่ดูเทปรายการ คุณจะได้ปิดไปเลย
อืม
นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเราจะดูให้ในช่วงเบรกสุดท้ายเท่านั้น ใครที่จะดูดวงนะครับ ส่งคำถามเข้ามาที่ สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะครับผมนะสำหรับคนที่ติดตามไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ
ส่งเข้ามาผมให้เวลาคุณแค่ สี่ นาทีหลังจากนั้นยุตินะครับผม
ทุกช่องทาง เหตุผลที่เราเลือก เอส เอ็ม เอส ต้องบอกก่อนว่าเพราะว่าเรามีแอปพลิเคชันด้วย
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวในเพจ ไปพิมพ์คำถามได้แต่ว่ามันมองไม่เห็นมันไกล
อืม นะฮะ
นะฮะแล้วก็อยากจะย้ำท่านผู้ชมนิดนึงนะครับว่า สี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดแปดเจ็ด หน้าที่หลักของ เอส เอ็ม เอส เนี้ยปกติมีไว้ร่วมบุญเพราะฉะนั้นเฉพาะเทปนี้เท่านั้น
อืม อืม
เทปอื่นไม่ใช่
อืม
นะเฉพาะเทปนี้เท่านั้นที่อัดรายการวันนี้เท่านั้นเพราะบางคนเข้าใจผิดบอกว่าไม่อ่านมีมีคนทักท้วงผมนะว่าเนี่ยทำไมไม่อ่าน
ครับ อืม
ตอนผมร่วมบุญ
อืม
เขาเข้าใจผิดไงต้องส่งไปที่
อืม
เอส เอ็ม เอส ที่อยู่ที่แท็บเล็ตคุณเนี่ย
นะฮะเพราะฉะนั้นอธิบายตามนี้นะฮะนะฮะสำหรับวันนี้เท่านั้นนะครับ
มันคนละอันกัน ครับผม
เอส เอ็ม เอส ที่ สี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะครับผมเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับอืมนะครับเพราะปกติเราจะใช้สำหรับการร่วมบุญเท่านั้นเหมือนกันนะฮะอ่ะเอาล่ะนะครับผมให้เวลาอีกแค่สามนาทีเท่านั้นแล้วพอแล้วนะครับยุตินะครับไม่ต้องส่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวเบรกกันก่อนนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนี่ยนะครับ เราจะมาพูดถึง <laughs> ผมไม่รู้ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องคุยกับคุณบีคุณบีบอกว่ามีรูปแบบของคำถามยังแปลกๆใจอยู่
เดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวลองไปดู
เออเดี๋ยวลองดูนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมานะครับผมต้องจิตติดจรวดครับ